สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ์ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้อยู่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดแล้วครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับวันนี้ว่าจะเป็นกันไงครับทิศทาง เฮ้ย อ่ามาเปิดตัวครับ แม่โบดงามๆครับผม อ่าเนี่ยครับ โบดนะครับ ท้องสี่เดือนป่ายครับผม เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ะท้องสี่เดือนป่ายครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับแม่นี้นะครับ อ่าโบดนะครับผมทำเขาแล้วอ่า อ่าโบดงามๆครับผมหนาใหญ่ดี แข้งขาอ่าหนาใหญ่กว้างดีเท่าไรครับผมโบดเนี่ย ห้องอยู่ห้าหมื่นครับ นี่นะครับ อ่าโบดนี่นะครับท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับสี่เดือน อ่านี่นะครับ ตัวแรกครับมาอ่าสาวน้อยนี่เหรอ
ลูกช็อกโกแลตครับ
ตัวดำนี่ลูกช็อกโกแลตนะครับ
ครับ
อ่ะ ลูกช็อกโกแลต อ่ะ เท่าไรตัวแม่สาวเนี่ย
สองห้าครับ
สองหมื่นห้านะครับอ่าห้องอยู่สองหมื่นห้า นี่นะครับผม สองตัวนี้กะ อ่านี่นะครับผมสองตัวนี้นะครับชุดนี้นี่เจ้าของวัวครับผมอ่าลุงวินครับสวิงฟาร์มครับพี่น้องสนใจเปิงใจครับมาติดต่อโทรมามาดูตัวเอามาต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับ อ่าขยับมานี่ครับใกล้ๆกันครับอันนี้แม่โคงนะครับ แม่โคงเท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามครับแม่โคงใหญ่ๆครับสูงร้อยห้าสิบนะครับท้าย แม่โคงตัวใหญ่ๆนี่ครับ เออ แม่โคงนะครับตัวนี้สองสองหมื่นสามครับสาวสาม อ่ามาตัวแดงนี่แล้วพ่อ ฮะ ตัวแดงนี่สามหมื่นห้าสาวด้วยไหนพ่อ สาวผสมหรือยัง ยังไม่ได้ผสมเจ้าครับผมนี่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมสาวนะครับสองหมื่นห้า อ๋อสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าครับสามหมื่นห้า อ่ามาแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ อ่าสูงยาวๆเหมือนกันนะครับผมอ่านี่สาวนะครับ อ่าคู่นี้นะครับนี่เจ้าของวัวครับผสมเขาครับ นี่พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจก็โทรมาติดต่อมามาต่อรองเอาครับขอบคุณครับผมมันๆครับพ่อ มาผมถ่ายก็พอนะครับพี่น้องครับงัวน้อยคู่นี้ครับนี่ครับ คู่นี้นะครับผมนะลูกผสมนะครับผมเนื้อตัวดีๆครับสาวน้อยนะครับงัวน้อย เพิ่นว่าได้ยินว่าเพิ่นว่าสี่หมื่นปลายนะครับ คู่นี้นะครับตกตัวละสองหมื่นปลายสี่หมื่นปลายเดี๋ยวถ้าหันถ้าหันเจ้าของเปิ้ลนะผมจะถามเบอร์โทรแล้วเอาเบอร์โทรลงไว้ให้นะครับผมนี่ อ่าสาวน้อยคู่นี้นะครับผมสี่หมื่นปลาย อ่านี่ครับนี่ งามๆอยู่นะครับอ่ะเนื้อตัวดีๆนี่ตัวละสองหมื่น อ่าเดี๋ยวถ้าหันเจ้าของจะเอาเบอร์โทรลงไว้ให้นะครับได้ยินชื่อว่าชื่อสันชื่อสันนะครับอ่ะ ไปก่อนครับตั้งไหนก่อน อ่าผมขยับเข้ามาตรงกลางครับพี่น้องครับนี่ ขยับเข้ามาตรงกลางนะครับผม อ่าโซนนี้โซนนี้ขายหมดแล้วนะครับโซนนี้มันขายหมดละ อ่าวันนี้ขายหมดแล้วครับไปไป
นี่เหลือของพ่อ
อันนี้อ๋ออันนี้ของปลากะ
ของพ่อนี่
ราคาเท่าไหร่นี่หูนี้ หูเหรอ
ตัวนี้ถ้าจะสามหมื่นครับ
ตัวนี้นะน่าจะสามหมื่นครับ
ครับ
อันเนี้ย ชุดนี้นะครับนี่เอา สาวอ่ะ สาวเนาะสาวสาวสามหมื่นแล้วกู้นี้รู้หัวปูนี้รู้
ตัวนี้ คู่นี้ต่อสามหมื่น
อ่าคู่นี้กับสามหมื่นครับหัวปูคู่นี้นะครับผม อ่านี่เนาะแม่เนาะ
คู่ไม่ลูก
คู่ไม่ลูกนี้คู่ไม่ลูกนี้เท่าไหร่ สาว
ครับ
อ่าคู่ไม่ลูกนี้สาวนะครับลูกลูกปูนะครับสองหมื่นนะครับผม
ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วครับนี่ อ่ะเนาะแม่แม่นะแม่งอ
ตัวนั่นก็แม่นะตัวนั้นสอง
อ่าสองตัวใดตัวใดตัวนี้
สามหมื่นครับ
ประมาณสามหมื่นเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ่าจุ๊บนี้นะครับผมชุดนี้ของปาเจตนะครับอ่าพี่น้องครับเอาผมใส่เบอร์โทรไปให้ครับเพิ่งใจก็ติดต่อผมมาเนอะอ่าวันนี้ของสิเก้งขายหมดแล้วครับคุณว่านี่อันนี้ของพ่อครับอ่า ใส่เบอร์โทรไปให้อ้าว
แยกลูกเป็นใหญ่ปะ
อ่าขยับมานี่ครับผม
แม่แยกลูกครับแปดเกินครับ
แม่นี้กะ
ครับผม
อ่าแม่นี้เป็นแม่แยกลูกนะครับ เล่ อ่าเล่ใหญ่ครับอ่า อ่าสองหมื่นแปดห้าร้อยครับสองหมื่นแปดห้าร้อยครับตัวนี้ใหญ่นี้นะครับแยกลูกนะครับตัวแรกครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวไหน สิบแปดเกิ่งครับสิบแปดเกิ่งเพราะตัวนี้งามนะครับ อ่าแม่นะครับผมชาลูเล่นะครับ เนี่ยตัวดี ใหญ่ตึกครับ หมื่นแปดห้าร้อยครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ
แม่ดำหมื่นห้าห้าร้อยครับ
อ่าแข้งขาใหญ่ครับ หมื่นแปดเกิ่งแม่ดำนี่สิบห้าห้าร้อย
ครับผม
หมื่นห้าห้าร้อยครับ
แม่แยกลูกนะครับ
นี่ครับแม่ยกลูกอ่ะหมื่นห้าห้าร้อยชุดนี้ชุดนี้ของปาบุญธรรม
อันได้ยิน
กะ
ได้ยินนี่ว่าถูกคนขายไปแล้วตูรุ่นเนี่ยขายเป็นแฟนเนี่ย
อันนี้ของแม่น
นี่ป่าผม
อ๋อเอาชุดสามตัวนี้ของ
ป่าบุญธรรม
อ่า สามตัวนี้นะครับชุดนี้ของปาบุญธรรมครับ อ่าผมใช้เบอร์โทรไว้ให้นะครับ อ่าใส่เบอร์โทรไว้ให้สนใจติดต่อมาครับ
อ่าไปเอ๊ะ
อ่า
ครับ
สิบแปดเกิน
ขยับมานี่ครับผม แม่แยกลูก หมื่นแปดห้าร้อยครับสิบแปดเกินครับนะนมตุ่มนมยังนี่อยู่
ขายแต่งานแล้วนะ สาวหกเกิน
ตัวนี้นะครับผมมีมีกี่ตัวครับ
นี่นี่กู
อ่าแฮมกู้ครับนี่
อันนั้นสามสิบเก้า
สามสิบเก้ากู้ไม่ลูกนะครับกู้ไม่ลูกนะครับ ลูกแม่นะครับอ่ะ แม่ลูกแม่อ่ะแม่ลูกแม่นะครับผมสามสิบเก้าครับสามหมื่นเก้า นี่ครับแม่ แม่ลูกแม่นะครับในลูกมัน อ่าแดงนะครับสามหมื่นเก้า เนี่ยครับผมอ่าคู่งัวปูนี่ครับผมอ่ะ อ่ะงัวปูใหญ่นี่ครับผมอ่ะงัวปูใหญ่ครับงัวเนื้อนะครับอันนี้คู่นี้ห้าหมื่นครับ นะครับผมนี่ อ่านี่นะครับเจ้าของวัว อ่าป่าพงครับพี่น้องสนใจครับเปิงใจกับโทรมาเด้อผมใส่เบอร์ไว้ให้ครับขอบคุณครับผมมันมัน
สามหมื่นปลายอ่ะ
อ่านี่ครับงัวปูครับ
ฮะ
อ่างัวปูนะครับพ่อพันธุ์นะครับ ใช้งานได้ละ สามหมื่นเท่าไหร่ครับ สามหมื่นสามครับราคาห้องอยู่ มีตัวเดียวเนี่ยครับ ตัวนี้ก็แม่นนะครับตัวนี้ตัวไหน อ่าตัวนี้ก็สามหมื่นแปดครับตัวนี้ทรงเนื้อหมูเมื่อ ราคาเดียวกันนะครับผมหมูนี้ลูกเนื้อนะครับ เนี่ย เอางบปูหมูนี้สามหมื่นแปด เนี่ยสนใจก็ มาพอเอาครับพี่น้องครับนี่นี่เนอะ
ออมตึกแล้วเนาะ
นี่นี่เจ้าของงัวลุงยังครับ
ลุงป้อ
ลุงป้อเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
เก้าหนึ่งหกเก้า
เก้าหนึ่งหกเก้าครับพี่น้องสนใจงัวปูนะครับนี่ อ่าติดต่อมาได้นะครับผมนี่เจ้าของเบิร์ดอยู่นี่แล้วอ่าขอบคุณครับผมมันมานะครับ อ่าขยับมานี่นะครับผมสาวน้อย
สามน้อย
โบดน้อย
บดน้อยแง้ม
อ่าเท่าไหร่นี่
สิบหกเกินของอยู่
สิบหกเกิง อ่าสิบหกเกิงห้องอยู่ เนี่ยอ่าสาวโบดน้อยนะครับผม สิบหกเกิงตัวเดียวนี่กะ
ตัวเดียว
อ่านี่ครับเจ้าของวัวครับผมลุงทำครับ ตัวเดียวนี่ครับพี่น้องเพิ่งใจสนใจครับ อ่าโทรมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผมนะครับ
เอาเอาพอแม่ใหญ่นี่ครับผม แม่เดียว แม่เดียวครับแม่เดียว แม่เดียวไม่เกี่ยวกับใครครับ อ่า เนี่ย ครับเท่าไหร่ครับลุงจัน สามหมื่นสี่ครับอ่ากำลังใส่ไปได้สักเดือนแล้วนะครับลุงเป็นว่า สามหมื่นสี่ตัวเดียวเลยนะครับผมนี่เจ้าของงัว ลุงจันหมวกสารเท่านี้ครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไปเถอะ พี่น้องเปิงใจก็โทรมาหาเพิ่นเด้ออ่านี่ครับขอบคุณครับมันมานะครับผมนี่แม่เดียวนี่นะครับผม นี่ อืม อ่ามาพอนี้ครับอ่าสาวน้อยตัวแรกครับอ่าตัวนี้เท่าไหร่
สาม
ฮะ
หมื่นสาม
เออ อืมได้หมื่นสามตกใจครับพอสะดุ้งอ่ะเนี่ยนี่ หมื่นสามตัวแรกเนาะอ่ามาชุดนี้
คู่นี้
คู่นี้ตัวใด
สาวหกกึ่ง
สาวหกกึ่งอ่าลูกปู้
หก
สาวหกกึ่งนะครับนี่แม่สาวหกกึ่งอ่าลูกปู้มากู้ อันไหนแฮม
เล่น้อยเนี่ย
เล่เล่น้อยนี่ตัวใด
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวอ่าตัวนี้หมื่นเดียวครับนี่เนาะหมูใหญ่ใหญ่อันใหญ่นี่เนาะ
ใหญ่นี่จ้า
อันใหญ่มันใช่กะอันไหนอันไหนแฮมนะกะ
เออ
อ่าตัวนั้น
สอง
ตัวนั้นหมื่นสองอ่ะ กู้เหมือนกันกะหมื่นสอง อ่านี่ละชุดนี้เนาะ
เออ
อ่าชุดนี้ครับพี่น้องเปิงใจครับสนใจกันนี่ครับเจ้าของวัวลุงทองครับ ติดต่อมาเนอะขอบคุณครับมันมันครับผม เนี่ยครับ อ่าขยับมาทางกลางนี่ครับ แม่เปียวเนาะ แม่เปียวครับแม่แม่ขาวใหญ่เนี่ยครับแม่ขาวใหญ่ตัวแรกนี้เลยอ่า สามสิบสาม อ่าสามหมื่นสาม นี่ครับ ตัวแรกนะครับสามหมื่นสามแม่ขาวนี่มันมั่งเหรอครับ อ่าตัวนั้นตัวนั้นก็สามหมื่น อ่าตัวนี้ก็สามหมื่นนะครับตัวนี้สามหมื่นนะครับ ตัวนี้สามหมื่นอันนี้สามหมื่นสาม อ่าแม่แม่แม่มุกนี่เนาะแม่เท้า อันนี้ก็สามสิบสามครับผมนี่
ท้องแล้วนะใบผสมมีเรียบร้อย
อ๋อแม่นี้มานนะครับผมมานแล้ว
ผู้นอนนั่นเจ้าปลายของผมวัด
กู้นอนนี่สองหมื่นปลายนะครับ สองหมื่นห้านี่ครับกู้นอนนี่สองหมื่นห้า นี่กู้ครับผมนี่ฮะ สองหมื่นห้า อืม อ่าสี่อ่าสี่ตัวห้าตัวนะครับชุดนี้นะครับ นี่ของปลาครับนี่ของปลาซัก อ่าพี่น้องสนใจครับเปิงใจก็โทรมามาต่อรองกันเด้อขอบคุณครับผมมันมัน อ่าขยับมาทางนี้นะครับผมอ๋อแม่ใหญ่นี้แม่เปียวเนาะ
ครับ
แม่เปียวครับแม่ใหญ่นี้ตัวใดไอ้นี่ตัวนี้
นี่ซาวแปดครับซาวแปดครึ่ง
อันนี้สองหมื่นปลายครับสองหมื่นแปดห้าร้อยครับผม
สี่เดือนครับ
มาแล้วกัน
ครับผม
อ่ามาแล้วครับสองหมื่นแปดห้าร้อยครับมาแล้วสามสี่เดือน อ่าตัวนี้อ่าลูกเคอรี่ครับอ่านี่มันผสมเคอรี่ ผสมเคอรี่ไว้นะครับตัวนี้นี่ ตัวแรกนะครับเลยตัวสอง
ตัวนี้
มาตัวนี้ตัวสาวเนาะ อ่างัวสาวนะครับผมนี่อ่าสาวสาวนี้ตัวใดไอ้
สาวห้าครับ
สาวห้าครับสองหมื่นห้าครับสาวนี้ อ่าสูงเมตรสี่สิบอยู่ครับท้ายนะครับผม อ่าหัวรถแล้วนะครับผมสาวห้านี่ นี่ฮะนะครับ แม่นี้ตัวใดนี่
นี่สาวฝ่ายครับ
อันนี้สาวป่ายสองหมื่นป่ายครับผม
สามเดือนครับ
ห้อง อ๋อสามเดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้สามเดือนอ่ามาแล้วสามเดือน อ่าสูงเมตรสี่สิบเหมือนกันครับท้ายครับใหญ่ยาวอยู่นี่ ข้างหน้างัวนะครับผมนี่ นี่มาทางนี้
ท้ายจะสูงฮะ
เนี่ยนี่ นี่ อืมนี่ นี่ครับสาวนี่นี่อ่ะพอหน้ามัน นี่ชุดนี้ สามตัวนี้เนาะ
สามตัวครับ
สามตัวครับนี่เจ้าของครับผมอ่าไอ้มุ้ยครับพี่น้องเปิงใจสนใจโทรมาเด้อใส่เบอร์โทรไปให้ครับขอบคุณครับมันมานะครับ
ครับขอบคุณครับประเทศครับ
ตัวนี้ ซาปลาย
อ่าขยับเข้ามานี่ครับผม อ่าคู่แม่ลูกนะครับผมลูกแม่ลูกใหญ่แล้วครับสาวแปด
ลูกใหญ่
นี่ครับ อ่า อ่าแม่เนี่ยครับแม่ขาวลูกนี้ สองหมื่นแปด
นี่สาวคู่นี้คู่นี้สาวห้า
คู่นี้สามห้า คู่นี้นะครับผมอ่ะ
มันอยู่ในคอกอย่าง
นี้ เนี่ยลูกแม่เหมือนกันครับ สามห้าครับผมเป็นโอ้เป็นแต่ซื้อครับ น่าซื้อเลี้ยงครับคู่นี้สมอครับนี่
มีนักข้อคนของปู
เออ เนี่ยลูกก็หมอครับสาวปลายมาถึงสามสิบครับ โอ้
น่าเชื่อเนาะ
อืมมันน่าเชื่อครับผมนี่เอ้า หัวมีไหนครับ
มีนักข้อคนของปู
โอ้ผมในงอกคอกไว้ครับผม
ปูน้อย
งัวปูครับเนี่ย
แปดพันปลาย
ตัวละแปดพันปลายเนาะพ่อเนาะ
หกตัว
อ่าอ่างัวปูน้อยครับตัวแปดพันปลายครับมีหกตัว เนี่ยแล้วงัวเมืองหมูนี่เหรอ
เมืองนครปุ๊
อ๋อของไอ้ปุ๊ครับงัวเมืองของไอ้ปุ๊นะครับผม ราคาตัวใดนี่สนใจนะครับผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับอ่ะนี่ นี่ครับชุดชุดนี้ของพ่อนะครับผมนี่พ่อกำนันนะครับผม พี่น้องสนใจเพิ่งใจกันติดต่อมาครับขอบคุณครับพ่อมันมันครับ เนี่ยไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊งัวเมืองนะหมูตัวตัวใดนะหมูนี้นะฮะน่ะ
โอ้ไปปูของผมนะ
อ่า
กู้ กู้สิบป่าเนี่ยครับ
เนี่ยเป็นเนี่ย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 งัวเมืองหมูเนี่ย
ครับครับ
น่ะ
มัดปุ๊บมัดปุ๊บ
เนี่ย เนี่ย
นี่นี่ผมชอบพี่แต่เอาไปเอาไปก่อนเลย
เนี่ย อ่านี่นี่นี่
นี่นี่สี่ตัวนะครับอันนี้
อ่าสี่ตัวเนี่ย
ลูกแม่
ลูกแม่
ตัวนี้มันก็
อ่าตัวนี้มาใจอันนี้แม่มันเนาะ
อันนี้นี่แม่มัน
นี่แม่มัน
อยู่จมูกเอา
อ่าเนี่ยอ่ะกู้เท่าไหร่
สองกู้นี่อารมณ์กัน
อ่า
ผมห้องแสมมือแสมนะครับ
สองกู้นี้เนาะ
ครับ
อ่าสอง
ลูกแม่หนึ่งกู้เลย
ลูกแม่ตึงกู้สองกู้นี้นะครับสี่ตัวนี้สามหมื่นแปดครับสามหมื่นสาม
นี่นี่ท้องแล้ว
ราคาราคาห้องอยู่ท้องแล้วนี่ครับผมนี่ แล้วแล้วงัวตั้งนอกมีเหรอ
มีครับมีครับ
ไปบอกงัวตั้งนอกแถมครับ
พี่นงรัตเลย แกมพี่นงรัตเลยเจ้าเจ้าเดียวเลย
อืม นี่นะหมอของไอ้ปูนะครับหมอเมืองหมูนี่ ใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับไอ้ปู อ่าขยับมานี่ครับมาตรงกลางนี้สาวน้อยนี้ตัวใดครับลุงสอน
สิบสองครับเนี่ย
ตัวหมื่นสองครับอันนี้อันนี้ตัวหมื่นสองครับผม ตัวนี้แม่เนาะ ขายแล้ว
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวใด
สิบสอง
หมื่นสองเหมือนกันอ่าตัวนั้นก็หมื่นสองครับตัวนี้ก็หมื่นสองนะ นี่ครับหมื่นสอง
กู้
กูแม่ลูกนี้ ตัวใด
สิบตัว
สาวเจ็ดเกิงลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับสาวเจ็ดเกิงครับลูกมันน้อยอยู่นี่ครับ
ลูกแม่นี่
นี่สาวเจ็ดเกิงนะครับนี่เอากูแม่ลูกนะครับ มันทีนะครับอันนี้อันนี้สาวแดงนี่ดู
นี่สาวสอง
อันนี้สาวสอง สาวแดงนี่สาวสองนะครับผมตัวแดงนี่ นี่สาวสอง นี่ตัวนี้นะครับสาวสอง นี่เนาะชุดนี้เนาะตัวใดหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
อ่าชุดนี้นะครับผมอ่าชุดนี้ นี่กูแม่ลูกนะครับผมนี่ของเจ้าของวัว อ่าลุงสอนครับพี่น้องสนใจครับเพิ่งใจกับโทรมาเนอร์ใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันๆครับผม อ่ามา อ่าชุดขาวนี่ครับผมอ่าชุดขาวนี่
เอาลุกลุก ลุก
อ่าตัวตัวใดครับไอ้
เอาไปกู้ก็ได้ครับกู้นี่ห้องห้าหมื่นหก
กู้ ห้าสิบหกครับกู้นี้นะครับอ่า
ครับ
นี่อ่ะ
อันนี้นี่
เนี่ยกู้นี้ห้าสิบปลายครับ
อันนี้ลุงตัวเจ้าตัวไหน
อ่านรูปเนื้อ อืม
สามตัวเนี่ย
สามตัวนี้ตัวตัวใด
แซวแซวสี่ลวด
สองสี่
อ่าตัวนี้สาวสี่ลวดครับอ่าตัวนี้ครับสาวสี่ลวด
แซวสี่ลวดเอาครับ
อ่าผ่านรูปนะครับผม
เนี่ยบอกเลยฮะ
นี่
โอ้แล้วมีมีนิ่มคู่ครับที่
บอกก็เขาว่าเนี่ยต้องรับ
นี่ อืมสาวสี่ลวดมีนี่มกู้
นิ่มคู่ครับ
กู้น้อยนี้ตัวใด
นี่สหกครับ
กู้น้อยนี้สาวหกครับอ่าเนี่ยสาวน้อยนี่สาวหก
นี่นี่นี่คือโอเคหมดแล้ว
อ่าชุดนี้นะครับผมตึงชุดตึงมวลนี่นะครับตึงงัวเมืองของไอ้ปุ๊นะครับเอา
ครับผม
พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจกับโทรติดต่อมาได้ใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
อ่า อ่ะอ่าพี่น้องครับคู่นี้ครับผม แม่ขาวนี่ครับผม อ่าแม่ขาวนี้ครับตัวน้อยนี้อ่า ตัวแม่ตึงกู้สามสิบห้า
ครับผม
สามสิบห้า นี่นะครับผม
ห้องอยู่ต่อได้
ห้องอยู่ต่อรองได้นะครับกู้เดียวเนาะ
ตู้เดียวเนี่ย
กู้เดียวครับนี่เจ้าของวัวครับผม ไอแดงเอาครับผมกู้เดียวสามสิบห้าพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับไอ้มันมัน
ผมหายหน้าตาจันมือน่ะ
อ่ามาติดงานครับ อ่ามาพอคู่นี้ครับผม
เนี่ยไหน
แม่ขาวกับแม่
ซื้อโบเรียบร้อย
แม่เทาแม่ดำนี่ครับกู้นี้ก็ได้
ของสามสี่ครับ
ห้องสามสิบสี่คู่นี้นะครับผมตัวสิบเจ็ดนะครับนี่
ตัวสิบเจ็ดอะ
อ่าตัวไหนครับ
ครับตัวพุ้นตัว
ตัวไหนตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวฟอร์มเนี่ย ตัวฟอร์มนี่ตัวใด สิบห้าครับผมอ่าสิบห้านะครับตัวนี้นะครับอ่าสามตัวนี้นะครับทรงนี้นะครับผมอ่า อ่าราคาอย่างนี้สนใจก็มาต่อรองเอานี่เจ้าของหัวลุงจืนครับ พี่น้องเพิ่งใจโทรมาเนอะขอบคุณครับผมหมานๆครับใส่เบอร์ไปให้
อ่าทุกคนฝากนะ
สวัสดีครับผม
แล้วตัวนี้ได้ตัวนี้ไง
ของไผ่
ตัวได้
กู้นี้ ตัวใดอ่ะพ่อ นี่ นี่ตัวใดตัวตัวใด
โอ้นี่สิบสอง
ตัวนี้สิบสอง ตัวนี้แปดพันอ๋อพี่น้องง่วงมาถึงมือนะครับแปดพันนะครับ อืมแปดพันนะครับตัวนี้ นี่ ตัวแปดพันนี่ ตัวนี้สิบสองกี่ตัวพ่อ
ตัว
สองตัวนี้เหรอ
สองตัว
สองตัวนี้เนาะ ราคาแปดพันเออสิบสองก็แปดพัน อืม เป็นสาวหนึ่งนี่
เป็นสาวเป็นสาว
อืมเจ้าของงัวนี่เจ้าของงัวพ่อหยัง
ใครครับ
พ่อไทยอ่ามีเบอร์โทรอ่ะเบอร์โทรเหรอ
โอ้ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งหกสี่
แปดหนึ่งหกสี่ครับนี่ครับอ่าพี่น้อง อ่าเปิงใจครับสนใจนะครับตรงนี้นะครับหมื่นสองก็แปดพันโทรมา
ตัวแก้กันอะไรกัน ตัวลายแก้
มาต่อรองเอานี่ ขอบคุณครับมันมานะพ่อเนอะครับ อ่ะสำหรับผู้ที่ถามหาพ่อพันธุ์นะครับ นะครับเอาลุกลุกลุกเร็วฟังลุกฟังนอนเตี้ย อ่าพี่น้องทางแม่ฮ่องสอนนะครับที่โทรติดต่อถามหาพ่อพันธุ์มานะครับเอานี้ อ่าตัวแรกครับ มีกระทบหน่อยสูงใหญ่ยาวพร้อมใช้งานก็ได้ไอ้ตัวแรก สี่หมื่นปลายนะครับผมนี่ตัวนี้สี่หมื่นปลายนะครับผม อ่ามาตัวที่สองตัวนี้นะครับผม อ่าราคาเดียวกันนะครับผมเนี่ยหมูนี้นะครับผม อ่าหมูนี้สูงใหญ่หมดนะครับ ใหญ่ขนาดครับเอามาตัวนี้ซ้ำหายครับเอามา ตัวนี้ครับอ่ะลักษณะ อ่าพ่อพันธุ์นะครับเอาตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ห้าหมื่นห้าครับตัวนี้ใหญ่ยาวครับกล้ามเนื้อนักครับ สูงใหญ่นะครับผมนี่ อ่าพี่น้องทางแม่ฮ่องสอนนะครับอ่าที่โทรมาสอบถามนะครับ อ่าติดต่อมาได้ครับนี่เจ้าของวัวครับผมอ่าไอแผนเอาครับเพิ่งใจก็โทรมาเนื้อใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับไอ้มันมันครับ อ่ากูนี้อันนี้ครับผม อ่ามาพออันนี้ครับอ่าบามันลูกผสมตัวแดงตัวใดครับผมนี่
เก้า
สิบเก้าครับตัวแรกนะครับสิบเก้า
สี่เกิน
อ่าตัวนี้สิบสี่เกิงนะครับผมอ่า นี่นะครับงอสิบสี่เกิงมีสองตัวครับ
ครับมีสองตัว
มีสองตัวคู่เดียวครับวันนี้นี่เจ้าของวัวครับผมอ่าป่าลานเนาครับผม ป่าลานเนานะครับพี่น้องเพิ่งใจสนใจนะครับใส่เบอร์ไว้เฮ้อเบอร์เก่าเบอร์เดิมเนี่ยผมโทรมา โทรมาเนอร์ขอบคุณครับมันๆครับนี่นี่นะครับชุดนี้คู่นี้
ถึงนั้นสาวเอ็ด
อ่ะมาพอนะครับสาวน้อยกู้นี้ครับอ่ากู้นี้ กู้นี้สาวเนาะ นี่ นี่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 ครับสาวน้อยนะครับหัวนี่อ่ะ หัวน้อยใหม่กู้นี้นะครับสาวสองหมื่นครับ นี่กู้นี้ แล้วตัวนี้เหรอ
ก็สาว
ตัวนี้ก็สาวเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมนี่ อ่าประมาณสาวน้อยแดงนะครับผมสาว ทรงนี้นะครับ นี่ อ่าเจ้าของวัวนี่เนอะเพิ่นอู้กันอยู่นี่ลุงนบครับผมชาโลเล่นี่โลขายแล้ว
ขายแล้วครับ
ขายไปแล้วอ่าลุงนบขายไปแล้วนะครับชาโลเล่พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจชุดนี้ก็โทรมาหาลุงนบขอบคุณครับมันๆครับ อ่ะมาพอนี่ ปูน้อย อ่าปูน้อยมูหนุ่มน้อยหน้ามัวนี้แต่ใดนี่หัวจุกแล้ว ธรรมชาตินะครับผม ครับหมื่นสี่ ล้นธรรมชาติครับผม ปูน้อยนี่หนังนาหน้างาม หมื่นสี่ครับ ธรรมชาติ อ่าหมื่นสี่เนี่ยตัวใดแหม เนี่ยชุดนี้กะชุดน้อยนี่ตัวตัวใด สองหมื่นปลายกู้เนี่ย อ่าคู่นี้สองหมื่นปลายนี่ คู่น้อยนี่ครับอันนี้งอแม่นะครับอ่าสองหมื่นปลาย นี่คู่เดียวนี่คู่นี้เนาะ สองหมื่นห้าครับราคาห้องอยู่ต่อรองได้นี่เนาะ ครับนี่ชุดนี้นะครับของพ่อค้ามาครับนี่พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจก็โทรมา ติดต่อมาได้มาต่อรองครับผมขอบคุณครับมันมันพ่อครับผมเนี่ย เนี่ยครับคู่นี้ครับหนุ่มน้อยตัวนั้นนะครับผมฮะ
ห้องหมื่นเดียวอะเนาะ
อ่ามาพอกู้นี้ครับอ่าหมื่น
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวกะ
ตัวนี้ก่อนเดิมก็เอาตัวนั้น
ตัวนี้ก่อนกะอ่า
ครับ
เนี่ย
ตัวเดียวครับ
แดงกับหมื่นเดียวแม่แดงน้อยกับหมื่นเดียว
บดน้อยตัวเดียว ตัวเดียวบดน้อยอ่ะติดหูน้อยหมื่นเดียว
น้อยนะ
ครับผม
อ่านะตัวนี้เหรอ
แม่แดงน้อยกับหมื่นเดียวนะห้องอยู่ห้องอยู่
เอออ่าตัวนี้ก็หมื่นเดียวอ่ะห้องอยู่
คุณน่ะ
หมื่นเดียว
คุณน่ะกับหมื่นเก้าพันอ่ะ
ไหน
ห้องเก้าพันอ่ะ
อันนี้เก้าพันอ่าหมูนี้เก้าพันอ่า นี่เก้าพัน เนี่ยเนี่ย นี่ตัวอ้าวไหน อ่านี่
แปดครับ
แม่ใหม่นี่สิบแปด
ต่อรองเลยครับ
อ่าเป็นสาวแล้วครับ
นี่ใกล้ผสมแล้วครับผม
อ่า เป็นสาวต่อรองได้อันนี้หมื่นแปดครับ
ครับผม
อืม นี่ชุดนี้เนาะ
ชุดนี้ครับ
อ่าชุดนี้นะครับผมอ่าของไอ้เบิ้มนะครับผมนี่
ครับผม
เบอร์ไอ้เบิ้มมันที่ครับพี่น้องสนใจครับเพิ่งใจกระโทรมาผมใส่เบอร์ไปเถอะเบอร์เก้า
เบอร์เก่าครับผม
อ่าเบอร์เก้าโอเคครับผมพี่น้องขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
นี่ใครละ ฮะ
มาเนี่ยมาได้สี่เดือน
แม่ใหญ่เนี่ยมันสี่เดือนไปตัวใดลุง
เดี๋ยวสองห้าสองห้า
สองหมื่นห้าอืมมันสี่เดือนไป เนี่ย สองหมื่นห้า
มาสี่เดือนป่า
เออสองหมื่นห้านะครับออกมามันสี่เดือนห้าเดือนสองหมื่นห้า ไงครับผมมาอ่ะ ใส่เบอร์ลุงทอนเลยเนอะ อ่าเนี่ยครับผมเจ้าของวัวฮะ
ตัวนี้ขายเก้าพันห้าเนี่ย
ตัวนี้ขายไปแล้วเอาเก้าพันห้าเนี่ยเจ้าของวัวครับลุงทอนครับผมใส่เบอร์ไปเถอะเบิ่งใจโทรมาเนอะมาต่อรองเอามันสี่เดือนไปอ่ามันมันครับ
คัดกันมาหลายเขาสาวสาม
อืม ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับผม บรรยากาศกับประมาณนี้นะครับผมราคากับประมาณนี้ครับ พิจารณากันเอาครับพี่น้องครับ ไปจะซื้อเลี้ยงนะครับผม หรือว่าจะขายออกนะครับผมก็พอเอาครับผมประมาณนี้ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างเก่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กู้นี้ตัวใดก่อน กู้นี้ตัวใดก่อน
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามเนาะ
ครับ
อ่านี่นะนะกู้นี้หันเจ้าของพ่นแล้วครับนี่เจ้าของพ่นอ่ะชื่อไอสันเนาะ
ครับ
อ่าสี่หมื่นสามเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ผมไม่ก่อนนะ จำก็ได้ จำไม่ได้เว้ย ศูนย์เก้าห้าหนึ่งสามหกครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งสามหก
สี่สี่เก้าเก้าครับ
สี่สี่เก้าเก้าครับพี่น้องครับอ่าอ่าเนี่ยครับกู้น้อยนี่นะครับกู้น้อยเนี่ยอ่าหมออยู่สี่หมื่นปลายเพิ่นห้องอยู่สนใจเพิ่งใจก็โทรมาต่อรองเอาเนอะครับคู่แรกๆนี่เจ้าของเพิ่นอ่าขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม